เล่นห่อผ้าคิตตี้มาร่วมชั่วโมงแล้วหืม โอ้โอ้บังน้องไว้เดี๋ยวน้องหนาวเนาะ ไหนอูอูน้องยังไง โอ้ Yeewha กกน้องเหรอน้องหายใจไม่ออกแล้วมั้งหืม ห่วงเตียงมาก ยูจินมานอนจะให้นอนไหมเนี่ย หืม ขอดูคิตตี้หน่อยสิ ขอดูคิตตี้หน่อยสิ ไหนขอดูหน่อยน้องหายใจไม่ออกแล้วอุ้ยน้องร้องไห้แล้ว น้องร้องไห้แล้ว ห่มผ้าให้น้องก่อนเร็วห่มผ้าก่อน เล่นกับพี่คิตตี้มาเป็นนานมากๆ <laughs> หนูฝึกเลี้ยงน้องเหรอลูก เอานมให้พี่คิตตี้กินไหม นมไปไหนแล้ว หวา ขอขวดนมเปล่าหน่อยอันนึง หวาจะป้อนนมน้องคิตตี้ อะ ไหนป้อนคิตตี้เร็วป้อนนมคิตตี้เร็ว <laughs> โห ห่อน้อง อืม น้องอิ่มแล้วเหรอ อืม ยิ้มหวานก่อนเร็วฟันสีซี่ให้มาดูก่อนเร็ว เร็วเดี๋ยวไม่กวนละเร็ว สีซี่ก่อน บายบายกล้องแล้ว
บ๊ายบาย
อูอูน้องเหรอ